ฮัลโหล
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 ไม้แรกทุกคนไม้แรกวันอาทิตย์สวัสดีครับ
เย้
ไม่เป็นไรเผื่อเวลามาไว้นิดหน่อย
ครับ
<laughs> สวัสดีทุกคนนะคะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ อาบาเรตัวนะคะผม
เสียงแหบลืมบทใช่ไหม เออาร์อะไร
ไม่ไม่กำลัง เอ อาร์ อะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยทำให้มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
อ๋อตั้งใจ
ก็วันนี้สกลีมูก็จะมาร้องเพลงให้ฟังนะ ซึ่งแต่ละเพลงที่เลือกมาก็
ครับผม
เอ่อ <laughs> ค่อนข้าง
แอน
จะเป็น เจนเป็ดนะเออ
เจนเป็ดคืออะไรอ่ะ
<laughs> ก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไปฟังกันเลยละกันก็เพลงอาจจะไม่ได้แบบบื้อว้าวมากเพราะว่าเปิดเป็นคนเปิดไงก็จะต้องแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนน่าจะไม่ตื่นกันวันอาทิตย์ก็ชิลๆก่อนนี่
อ๋ออันนี้คือเหตุผล
เราเราเราเลือกมาเร็ว <laughs> เพราะอยากชิลอะไรอย่างงี้นะอืมโอเคเพลงแรกก็เป็นเพลงที่เซอร์เลือกให้ ไอเป็ดเพราะว่า แบบเออก็มองมันมานานอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า เห็นเขาได้ เออแบบมีความ ชอบในบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยจนเพอเจอร์อ่ะ
อ่า
เออ ก็รู้สึกแบบเออรู้ไหมว่าแกเป็นแบบนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
โอเคมา ฟังเพลงแรกเลยนะ ถ้าเออร้องเออดำน้ำไม่เป็นไรนะผมอยู่ตรงทะเลนะ
อยู่ทะเลครับผมมามา
ถ้าเสียงเบาไปอะไรไปแจ้งได้เลยนะครับ เปิดสิ
แป๊บหนึ่งนะครับเพลงแรกคือเพลงอะไรครับเปิดชื่อ
เพลงอ่อยอ่อยโอย <laughs> ของเบนชลาทิศ แบบว่าอ่อยอ่อย
ครับ มาเลยมา
เออ
หนึ่งสองสามเปิด
แบบว่าเพลงนี้ไม่ค่อยอยากร้องคำว่าโอยเลยอะโอยมันจะไม่โอยแบบโอยดีมันจะโอย <laughs> เอาเป็นว่าฟังชิวๆละกันตอนบ่าย โอเค <coughs> เราไปบอกได้นะ เพลงแบบเพอเจอร์หยุดหยุดเพอเจอร์ได้แล้วขอร้องอะไรอย่างงี้หยุดเพอเจอร์แล้วเจฟได้แล้วนะ <laughs> ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเคียงคู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางและมาคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมาละเออมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้ย จะเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปบ่ได้ ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ๊ยเดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากลืม โอ๊ยโอ๊ย ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ
ได้ยินดนตรีใช่ไหม
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันลอง ใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึง อ้อยอ้อยอยากจะกินคืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อย่าได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเพ้อถึงฉันผู้เดียว ก็อารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววับไม่เจอคงขาดใจ โอ้ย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 คิดถึงจังเธอ คนโอ้ยต้องแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยแหละเออ แบบว่า เรานะ อยาก ทำอย่างนี้จังเลยอ๋อ สักที
นี่ จงใจมาทับถมเลยนี่หว่าดิ
ถ้าเราถ้าเราสามารถทำได้นะแล้วก็จะ ทำ โอ้ยอะไรประมาณนี้เลย อยากจะกินเกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อย่าได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเพ้อถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววับไม่เจอคงขาดใจ อ้อยอ้อยอ้อย อ้อยคิดถึงจังเธอ โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ อย่างนั้นโอ้ยสุดท้ายมันก็สวยนะเว้ย
เรื่องเพลงคุณอย่าขำเองดิคือผมผมฟังแล้วผมขำได้คุณคุณอย่าขำเองดิวะ
อารมณ์เพลง
ตอนแรกผม test เสียงมาผมว่ามันโอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนเหมือนเพลงดนตรีมันไม่เท่ากันแต่ละเพลงยังไงก็ช่วย
เฮ้ยคุณต้องเปิดเพลงต่อไปด้วยทำนองมานานทำนองมานาน
ช่วยเช็คทุกเพลงเลย อ๋อโอเค
อืมพอเขาแบบเออทำไม่ได้แล้วเขาเงี้ยต่อเขาไม่ต่อเขาเจ็บใจเขาเจ็บใจ
เขาก็เลยเจ็บใจครับผมและเขาก็เลยรู้สึกอิจฉาครับผมผมก็เลยแบบว่าจะร้องเพลงต่อไปชื่อเพลงอิจฉานะครับผมอันนี้เพลงนี้ผมได้มองเห็นเขามาตั้งนานผมคิดว่าเขาอาจจะ
เออ เปิดเลย
รู้สึกถึง อะไรบางอย่างนะครับผม
หน่อยนึง อิจฉาจะเอ็นวีอ่ะ
อิจฉาที่ไม่ใช่เอนเว่
สวัสดีค่ะสวัสดีถ้าเพลงดังดังไปบอกได้นะ
เพราะว่าเมื่อเขามองมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็คือเขาจะ
เออ เออ
อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา
อยากมีแท่งไฟ
เห็นเขาเดินมาเห็นเขาตำตาอย่างนั้น เธอที่ฉันแอบรักกับฉันที่เขาไม่รู้จัก เดินโอบกอดผ่านหน้าฉันไป เจ็บในใจมันเจ็บหัวใจอย่างนี้ แอบรักคนดีมาตั้งหนึ่งปีสิบวัน วันที่สิบเอ็ด เดือนสิบสอง น้ำนองในตาฉันเห็นเขารักกัน ตัวฉันมันบ้าเอง บ้าที่ไปรักเขา โดยที่เราไม่เคยจะรู้ว่าจะอยู่อยู
อุ๊ยเราให้มีอารมณ์ดีวะ
่ เธอจะมีเจ้าของ
อืมอืมอืม
อิจฉาเขาจูงมือกัน อิจฉาเขาหอมแก้มกัน
ช้าช้า
แต่ทำไม ตัวฉันจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขา อิจฉาเขาเดินกอดกัน แต่ฉันทำได้แค่เพียงมอง แค่มอง มองดูเขารักกัน ต่อไปนี้มันคงไม่มีอีกแล้ว ความหวังเพลิดเพลินคงต้องมาลายจางหาย ฉันคงหมดสิทธิ์จะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาเรื่องมันเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว
ผมแสดงเอลมีให้ด้วย
Red Duck แอล พี ฟังอยู่หรือเปล่าครับ ผมเข้าใจนะว่าคุณรู้สึกยังไง น่าสงสารจัง น่าสงสารจัง
น่าสงสารจังเลย
มันเจ็บปวดมากเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่า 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 เนาะเนาะเลียเลียไปคงจะหายแล้วล่ะเนาะ
บ้าที่ไปรักเขา โดยที่เราไม่เคยจะรู้ว่าจะอยู่อยู่ เธอจะมีเจ้าของ อิจฉาเขาจูงมือกัน
ช้าช้า
อิจฉาเขาหอมแก้มกัน แต่ทำไม ตัวฉันจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขา อิจฉาเขาเดินกอดกัน แต่ฉันทำได้แค่เพียงมอง แค่มอง มองดูเขารักกัน ต่อไปนี้มันคงไม่มีอีกแล้ว ความหวังเพลิดเพลินคงต้องมาลายจางหาย ฉันคงหมดสิทธิ์จะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาเรื่องมันเศร้า แอบรักเขาข้างเดียว ฉันคงหมดสิทธิ์จะรักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาเรื่องมันเศร้า แอบรักเขาข้างเเดียว เออเออเอชาครับพี่อยากมีแฟนว่ะ อุ๊ย
เออ
รู้ละ
นี่เป็นไงแบบ
จริง
ซีรีส์ความรัก
เผาเผาไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยมีความรักนะเขามี
เผาแบบ เออ
เขามีแต่มันไม่สมหวังเพราะว่าอย่างนี้ครับผม มันไม่ได้ไปต่อ
จริงจริงแบบดังนั้นเนี่ย เออแบบ เออ ถ้าอยากจะมีอะไรก็แบ่งปันกันได้นะเพื่อน เออเราแบบเราคอย support อยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นก็จะไปสู่เพลงถัดไป
แบบ แบ่งแบ่งแบ่งปันกันหน่อย อะไรแบบนี้ รอรอแบบ เอาใจใส่ ในสิ่งที่เจอมาตลอดนี่ มีอะไรก็ <laughs> อยากรู้ <laughs> เพลงดังไปบอกได้นะ ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีเดียวอดีนี่ มีผู้คนอยู่รอบกาย เหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจ ใจฉันยังมีเธอ เอาทุกคน ไรแสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอเทเก็บใครหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
รู้สึกเหมือนเนื้อมันแปลกๆไปเลยวะ
อะไรอะไร เปิดแท็ก edition <laughs> เป็นแดก edition <laughs> ใครร้องได้ร้องนะ เพลงเจนเป็ดเลยนะเนี่ย คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่ กันฟังนะจ๊ะ เธอยังมีฉันอยู่ ทั้งคนอีอี อันนี้เพลงแบบ เออ <laughs> ตาม ตาม ตามท่อนเลย
<laughs>
เพลงแบบ เออ เรา เราแบบเป็นห่วง ต้องการการ ใส่ใจที่ลึกซึ้งเนี่ย
ใช่เพราะเราแบบว่ามองดูเขาตั้งแต่เขาเป็นเป็ดตัวเล็กอะไรเงี้ยจนเขาแบบว่าเขาเรียกว่าเขาต้องกลายเป็น
เออ
แบบประธานบริษัทอะไรเงี้ยเป็นผู้บริหารอันยิ่งใหญ่
เออ ผมผมมองเขาตั้งแต่เขาเป็นเป็ดที่แบบว่า อุ๊ย เออเซอร์ทายสิว่าเราเป็นเป็ดสาวหรือเป็ดหนุ่ม <laughs> ตอนเจอครั้งแรกที่ฟักมาจากไข่ทายสิว่าเราเป็นเป็ดสาวหรือเป็ดหนุ่มแล้วก็เออเอ๊ะ
เป็ดสาวใช่ไหม
เออแต่
ผิด
<laughs> ไม่ใช่เราเป็นเป็ดหนุ่มต่างหากปิ๊งปอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ อ
แต่ตอนเขามาครั้งแรก นี่ตัวโทนนี้เลย อ่าสวัสดีนะ เออสวัสดีครับ สวัสดี เออเซอร์เราเซอร์เซอร์ อ๋อเราเป็ด เออเราเธอเป็นเป็ดสาวหรือเป็ดหนุ่ม อ่ะทายสิเราเป็นเป็ดสาวหรือเป็ดหนุ่ม เออ เป็นน่ารักขนาดนี้เป็นเป็ดสาวแน่เลย ไม่ใช่เราเป็นเป็ดหนุ่มต่างหากพี่บอก What what
What
อ่ะไม่เป็นไรนะครับผม ถึงเขาจะเป็นอย่างนี้แต่เราก็ยังคงมี สิ่งนั้น
เรามีสิ่งนั้น มีสิ่งนั้นนะครับ
มีสิ่งนั้น
มีสิ่งนั้นในเพลงถัดไปนะครับผมเออ
เออ เออไม่งั้นถ้าไม่มีสิ่งนั้นมันจะมีเพลงถัดไปได้ยังไง
ครับผมเรา
ใช่ไหม
ใช่ครับผมถึงแม้ว่าเออเขาจะเดินผ่านมาหลายอย่างนะครับผมยังลุกล้มลุกคลุกคลานหลายอย่างแต่ว่าเรายังมีสิ่งนั้นอยู่
เออ อ๋อแล้วว่าเขาแบบล้มลุกลุกล้มล้มลุกแล้วก็คาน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 แล้วก็แบบว่าหมอบลายพราง
ล้มลุก คลานคลานคลาน ไรบอก
มุดเข้า <laughs> อืม
แบบว่าถึงแม้ว่าการเดินทางสู่การเป็นประธานบริษัทผู้ยิ่งใหญ่มันจะยากลำบากแต่ว่าในเมื่อเรามีสิ่งนั้นอยู่อะไรเงี้ยนี่จะต้องสามารถช่วยเขาลุกกลับขึ้นมาได้ในทุกสถานการณ์แน่นอนเรายังมี
เออ กดสักทีสิเห็นเห็นเล็งตั้งนานแล้ว
เรายังมีศรัทธาในตัวเขาอยู่นะครับผม
เออสิ่งนั้นสิ่งนั้น
เรามีสิ่งนั้นไง เพลงนี้ดังผมจำได้ต้องเบา ว่าผม
อ๋อนึกนึกนึกว่าแบบเออเพลงนี้มันดังอะไรทุกคนร้องได้
อ๋อแต่เรื่องคนร้องได้นี่แน่นอนอยู่แล้ว
แบบว่าเพลงแบบว่าเพลงนี้ดังผมจำได้อะไรอย่างเงี้ยที่จริงรีวิวไปแอบหามาว่าเออถ้าร้องเพลงไหนให้ซีอีโอจะประทับใจเว้ย
ถ้าถ้าร้องเพลงไหนให้พวกประธานบริษัทแล้วเขาจะน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยเออจริง ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก็ผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ
แบบว่าไม่มีอิโมจิตาติดไฟว่ะ
ตาติดไฟ แอบอะไรคุณบอกว่าเป็นเพลงเก่าเป็นเพลงรุ่นแม่รุ่นพ่อรุ่นคุณยายฟังคุณอย่าดูถูกเพลงนี้นะแค่คุณร้องเพลงนี้ก็ช่วยให้คุณแบบแบบอัพเงินเดือนได้ ไม่รู้ไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้
อืม
แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร
ใช่เป็นเป็ดสาวหรือเป็ดหนุ่มนะ
เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคนเชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคนเชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ
เอ
สู้หรือเปล่า
อ เออ
ไหว ไหมบอกมา
เออ
โอกาสของผู้กล้า
เอ้ย
ศรัทธาไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายที่ทำได้ใจโอบก็หวั่นไหว แต่ก็มีเหตุผลสำคัญให้ใครบางคนยอมถอดใจ เย้ แม่ว่าเติมพลังงานแม่ชอบเปิดตอนทำงาน <laughs> เย
อ่ะเขาร้องว่าเย่อะว่าปกติเขาจะช้อบร้องว่าโวไม่ใช่เหรอ
จะเย้หรือโวก็ได้อืม
<laughs> เฮ้ยถ้าแบบเพื่อชีวิตมันต้องร้องแบบโอ้
เออ
ต้องแบบโอ้ เหมือนแบบเฮ้ยนะเฮ้ยเฮ้ยแบบออกออกเสียงเพิ่มพลังอะไร
เย้ยา
เออเย่ฮ่า
ใจสู้หรือเปล่า ไว้ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
ปะจี้ปะจี้ปะจี้
แบบเข้าใจไหมทุกคน ถ้าเกิดแบบว่าคุณไปร้องได้ไปร้องเพลงกับหัวหน้าคุณใหญ่คุณโตแล้วคุณไม่รู้จะร้องอะไรอ่ะ แล้วแบบคุณอยากให้เขาประทับใจ อยากให้เขารู้สึกว่าคุณมีสปิริตทำงานอะไรเงี้ยว่าคุณตั้งใจว่าคุณเห็นคุณค่าของบริษัทอ่ะ เออคุณก็ต้องร้องเพลงนี้
คุณต้องรีบเปิดแล้วนะ รีบจัดจานแล้ว
ตอนไทยต้องรีบจัดจานแล้ว
<coughs> แล้วก็พูดไป
นะครับเพลง นะครับผมเพลงสุดท้ายเป็นเพลงที่เราจะร้องด้วยกันนะครับผม
ใช่ เป็นเพลงที่ แบบ นอสตาลากิเกีย something มากนะเปิดเลย
จริงร้องแบบนี้ได้โบนัสแน่นอนเพราะมีศรัทธา <laughs> แฮม
ใช่ แบบอยากจะบอกว่า เออเราก็แบบ travel all along แล้วโอ้โห
<laughs>
โอ้โห แต่แบบดนตรีก็คือแบบโอ้โห เออนั่นแหละก็ เออนะ นะสู้ๆนะแก แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ชีวิตใครคุณเป็ด <laughs> กี่เพลงคุณแม่นี่เพลงคุณพ่อใช่ไหม เมื่อชีวิตผ่านผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร แม้ชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไปไกลลิบโลก ดังนกน้อยเลี้ยวล่องลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ อีกอีกอีกฮุกนึงเราเปลี่ยนนกเป็นเป็ดดีกว่า
อ่า
เออ ถิงพ่อเลยหงุง ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกสิ่งเคยทำพอใจนำพรำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข ตีมเพื่อชีวิตชีวิตซี อี โอ
ใช่
นี่ก็จะได้คุยตรงนี้เลยนี่
ก็นั่นแหละครับ ชีวิต ซี อี โอ มันไม่ง่ายนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชีวิตของ
เพราะว่าชีวิตของคนที่จะแบบเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีภาระเยอะนะอืมใช่
แต่ว่าทุกคน ใช่ คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ
ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน คืนและ วันฝันไปไกลลิบโลกดังนกน้อยลิวลองลอยและลมลืมเป็ดนะเนี่ย เอาโชคตกลงกลางทะเลใจ ตอนแรกเซอร์จะร้องเป็ดแล้วเซอร์ไปแบบเหลือบเห็นแบบที่คาเฟ่ไม่สั่งแล้วชาสั่งโซดา
ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เป็ดเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล นี่ <laughs> เย้จบแล้วมาจีมาจีมาจีหมดแล้วนะคะผมเตรียมมาห้าเพลงเพราะว่าแต่ละเพลงก็ต้องการเมาต้องการคุยด้วยก็เลย ไม่เตรียมมาเต็มสล็อตอ่าเตรียมเพลงมาเผื่อนะ ต่อไปก็เป็นของพี่ไอวี่นะคะ ซึ่งพี่ไอวี่เปิดหรือยังนอจะได้ส่งเรทไป
ใช่เดี๋ยวผมแอบดูเองผมแอบดู
ได้นะ
คุณเมาคุณเมา
ก็ ต่อไปก็จะเป็นพี่ไอวี่นะคะ แล้วก็ยาวเลยถึงแบบสองสามทุ่มเลยนะอะไรอย่างนี้ส่วนวันนี้ก็ถ้าถ้าใครได้ไปแบบเอิมสามย่านอะไรเงี้ยก็อย่าลืมแวะไปคาเฟ่นะคะ มีคาเฟ่ไปกับลีมูด้วยนะที่คลินิกคาเฟ่นี่แอบขายอย่างรวดเร็ว <laughs> นะคะผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาฟังนะ แล้วก็อย่าไปอีกอะไรเขาเลยนะ ฟังเรื่อยๆเลยนะคะ ไปให้กำลังใจกันด้วยนะ โอเค ส่วนจะส่งแล้วนะครับผมถ้าถ้าชอบก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไปเจอกัน
ครับผม